แกงเป็ด แกงเป็ด แกงเป็ดสู่คนงานกินพี่น้องเอ้ยจ้างคนเกี่ยวข้าวอีกแล้ววันนี้หน้าทง นี่เครื่องหม้อเห็ดแกงเห็ดลาบ อ่า นี่นี่นี่ลาบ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 เป็ดใส่ประกอบ นี่แม่ครัวกันได้ <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> พูดผู้ช่วยก็ได้ โอ้ย อ่า เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวหน้าทงมือนี่นี่ข้าวเขาได้คนงานว่าสิเอาสิบปลายคนได้แต่แปดคนพี่น้องเอ้ยแค่ที่แล้วหรือบ่มื้อนี้ยังหลายเติบ ตัวนี้คาบบ่ายพี่น้องคาบบ่าย เกี่ยวข้าวเด้อ เกี่ยวข้าวเอโอเด้อว่าสิลูก เกี่ยวข้าวงานโองานโอ งานโองานโอเกี่ยวข้าวทางนั้นแน่ลูก
กำลังเฮ็ดงานโอพี่น้องเอ้ย
เอาหลายคน
เพราะว่ามันเลยเลยโมงเฮาแล้ว เลยสี่โมงครึ่งแล้วกำลังเฮ็ดงานโอเข้าชั่วโมงที่อันห้าโมงเนาะพี่น้อง เข้าเวลาห้าโมงแล้ว ก็เลยพากันเฮ็ดโอ ว่าสิให้มันแล้ว ลองเบิ่งสิแล้วหรือบ่ยังอีกประมาณห้าหกไร่พี่น้องเอ้ยโอแต่หาโอแต่สี่โมงครึ่งหาห้าโมงครึ่งลุ้นนำกันสิแล้วอยู่บ่เดะทรงสิบ่แล้วปานใดโอไปเรื่อยๆพี่น้อง ลุยงานโอเฮา
เฮาเฮาเฮาก็จะมีงานตื่นเช้ามาเฮาก็หาทางไปแล้วเพื่อที่ท้องถามมา
ได้คนบ่หลายได้คนแปดคน แปดคน เก้าผู้เจ้าสิบผู้เจ้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคน ตอนแลงคาบแลงได้สิบสามคนพี่น้องเฮาสิโอ
ได้
ให้มันแล้ว
ไปหรือบ่ไป
บ่แล้วก็แม่นเหลือจักหน่อยนั่นแหละมื้ออื่นมาซ้ำเอาพี่น้องเอ้ย
ไปก็บอกบ่ไปก็บอกมาบอกเขาได้เขามาห้องเขาก็ได้ คือว่านี่ได้จ้ะ เออสิบ่ได้ไปดอกตัวเองก็หาที่แล้ว บ่ได้ไปดอกสิออกภูเขาหน้าเจ้าของว่ะ คันมืออื่นสิไปน้ำอยู่ ดี เมื่อหลังเขาไปหาท่องเที่ยวเขา เลย ลากไปไปน้ำมอนี่ค่ะบริถามเขา ว่าว่าตะแลง ตาว่าเขามาแต่ นั่น สิถามเขา เขาไปน้ำเขามีบ่นะ คืนหมอลังว่าว่ามีแล้วไปหาคนแล้ว เลยรับปาก
<laughs> มามาซ้ำหน้าพี่น้องเอ้ยยังเหลือ ยังเหลือเครื่องให้ ยังเหลือให้กับเครื่อง <laughs>
มีลำบ่ไทย
มันบ่เบิดเด้มันมืด ยังซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> จ้างคนมื้อวานนี่บ่มันบ่แล้ว มื้อนี้มาซ้ำ มาซ้ำสองคนมื้อนี้ ยังเหลือให้หนึ่งกับแจหนึ่งพี่น้องเอ้ย ให้นี่ก็ ให้นี่ก็เกี่ยวหลายเติบแล้วเด้ มันมืดพี่น้องว่าสิซ้ำให้มันแล้วบ่แล้ว มืดแห้งโพดบ่เห็นกกเขา โอเคโอเคมาซ้ำน้ำกันเลย เอาซ้ำซ้ำซ้ำ ยังแจหนึ่ง
มีหลอกเก็บบ่ได้ง่ายเลยให้
รอเก็บ ซ้ำเขาซ้ำเขา ว่าสิให้แล้วว่านี่บ่แล้วแนวใดก็บ่แล้ว มืดโพด หกโมงขึ้นไปให้นา แม่นได้สิบคนนั่นแล้วแล้ววัน เกี่ยวขาวเกี่ยวขาวยังไงหนึ่งกับเครื่องพี่น้องเอ้ย มืออื่นเท่ากับสิมัด รอฟังผลว่าสิได้จักกระสอบมืออื่น หน้าบ้านหน้าชุมบ้านผลออกมาแล้ว ได้หกสิบสี่ ว่าสิถ่ายอันตอนเพิ่นพุ้นให้น่ะรถพุ้นบ่มาจักเทื่อเลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ได้แต่หกสิบสี่สอบ นั่งเอาก็ได้ได้เกี่ยวเขานี่ เขาเตี้ย เขาเตี้ยทาสโนสิบเอ็ด เพียงกลางค้านี่แหละ เขาบ่สูง เขากระเตี้ยพี่น้องเอ้ยนั่งเกี่ยวก็ได้ ขนาดนั่งเกี่ยวยังมาปวดหัว เกี่ยวแลนเลยเขาเขาเตี้ยพี่น้องเอ้ยเกี่ยวแลนเกี่ยวแลนทานกับก้อยของก้อยโอ้ยแถวคันหน้าอย่าอะไรอ่ะยืนเกี่ยวได้ปะเนี่ยสำเร็จเรียบร้อย พี่น้องมื้อนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วมาซ้ำให้สุดท้าย <sighs> สำเร็จเรียบร้อยแล้วมีแต่มื้อแลงมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องมื้ออื่นเฮาสิมามัด มามัดแล้วก็ขนมื้อนี้ไปก่อนมื้อนี้ขอบใจหลายๆแม่นเบิดพู้นเนาะฮอดงาไม้หลอนพุ่นแหละ ไปก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้